กฎกติกามารยาทเยอะมากๆ สั่งเพิ่มเริ่มคิวใหม่ นั่งรอไปชั่วโมงชั่วโมงหัวกุ้งนี่มันทะลักออกมาเลยนะฮะ ขออนุญาตดูหน่อยนะครับว่าเรือนแพเป็นยังไงนี่เลยครับกายศาสตร์ ไม่มีคำบรรยาย ร้านไก่บ้านๆสามสายพันธุ์ที่อร่อยจริงๆครับ ตอนนี้เราก็ไปร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งเล้งกี่สามย่านที่ขายราดหน้าแบบนั่งรอไปชั่วโมงชั่วโมงร้านนี้นะและกฎกติกามารยาทเยอะมากๆแต่อร่อยจริงเขาย้ายกลับมาอยู่แปดริ้วซึ่งเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของเขาก็ปรากฏว่าคนตามมาเยอะแยะเหมือนกันนะมากินเหมือนเดิมขายดีเหมือนเดิมหาไม่ยากครับเปิด Google Map ได้เลยเล้งกี่สามย่าน ถึงแล้วฮะที่จอดรถอาณาเขตของเล้งกี่ สามย่าน ร้านเล้งกี่เนี่ยนะเป็นร้านราดหน้าที่มีชื่อมากที่สามย่านเพราะว่าเขาทำราดหน้าสมัยนั้นทำแบบรสชาติเหมือนฮ่องกงเลยและอร่อยคนฮ่องกงก็มากินที่เด็ดของเขาคือราดหน้ากุ้งแม่น้ำแต่ว่าทุกอย่างก็อร่อย ไม่ว่าจะเป็นหมี่กระเฉดหอยจ้ออะไรอย่างเงี้ยเด็ดทั้งนั้นไปไปดูกันครับ เออนี่เห็นไหมบอกแล้วเพื่อความรวดเร็วโปรดสั่งให้ครบในครั้งเดียว สั่งเพิ่มเริ่มคิวใหม่ร้านไม่รับจองโต๊ะเจ้าของร้านทำเองทุกจานเป็นไงครับ ลุงออเดอร์ไปเรียบร้อยดีครับ ตอนนี้เที่ยงยี่สิบแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้กินกันกี่โมงจะไปดูเจาะลึกในครัวเขาทำอะไรกันไป สวัสดีครับ
วันนี้
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาเจาะลึกกันในครัวถามอีกอย่าง ว่าทำไมถึงย้ายกลับมาที่แปดริ้วเนี่ยฮะ
กลับมาดูแลพ่อด้วย แล้วก็ที่นี่มันที่กว้างขวางกว่าที่นู่น
ที่กว้างกว่าที่นู่น
แล้วมันก็ไม่ห่างจากกรุงเทพเท่าไร
แล้วผิดคาดไหมว่ามาแล้วมันจะเงียบกลัวเงียบไหม
อ๋อ <chuckles> ทีแรกก็กลัวค่ะ
ทีแรก กลัว
แต่ว่าลูกค้ากรุงเทพก็
จะ ตามมา
มา ตามมาตลอด
เออ แล้วลูกค้าบ่นไหมเนี่ยรอนานๆไม่เหมือนกรุงเทพเขาชินแล้ว
ก็ ก็มี มีบ้าง
ที่นี่เขาชินไหม
ก็ บาง บาง บางท่านก็ไม่นี่ก็บ่น
ยังบ่น
อาแต่ว่าเรา
ไม่ชินใช่ไหม
อาหารเราผัดสดไง เราไม่ได้ทำทิ้งไว้อะ
อ๋อถ้า
เออ ถ้าลูกค้าเยอะก็รอหน่อยใช่
ถ้าลูกค้าเข้าใจ อ๋อรอหน่อยเข้าใจ
ถ้าลูกค้าเข้าใจก็โอเค
แต่ทุกคนเข้าใจแล้วนะ
เขาจะอา
ไม่เป็นไรแล้ว
อา
กินแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วนะฮะคิวที่เท่าไหร่ไม่ทราบ ของอร่อยต้องรอ ในที่สุด สี่สิบห้านาทีแรก เราได้จานแรกมาเรียบร้อยฮะคือหอยจ้อ มาทานเล่นๆมาเรียกน้ำย่อยก่อนเป็นหอยจ้อปู เต็มปากเต็มคำครับ ปูแน่นมากอร่อย ตอนนี้ก็บ่ายโมงยี่สิบนะฮะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเราได้จานที่สองคือนี่ครับ มีกระเฉดผัดกุ้งเนี่ยจานนี้ลุงชอบอร่อย ตอนนี้ก็ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงห้านาทีครับ อ้อมาพอดีเลยครับราดหน้า ราดหน้ากุ้งแม่น้ำครับ โอเคมาแล้วผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีราดหน้าหมูก็มาแล้วครับนี่ครับ เป็นไงครับ ว่าชิวๆบอกแล้วมาร้านนี้ต้องใจเย็นๆทั้งหมดนี่มาก็คือหนึ่งชั่วโมงกับสิบห้านาทีตามที่เรากะเอาไว้ประมาณนี้แต่ก็เร็วเร็วเกินคาดนะฮะ ได้แล้วครับนี่ครับราดหน้ากุ้งแม่น้ำหัวกุ้งเดี๋ยวเขาจะเจาะออกเพื่อให้มันมันออกมาปนกับน้ำหัวกุ้งเนี่ยมันทะลักออกมาเลยนะฮะ กุ้งนี้นะ ข <coughs> นาดย้ายมาอยู่แปดริ้วเนี่ยเขาจะต้องไปซื้อที่ตลาดสามย่าน เจ้าประจำฮะ กุ้งตัวใหญ่ๆเด้งๆเวลากินนี่ทีเด็ดเห็นไหมครับ มันกุ้งล้วนๆเลยนะฮะ ลุงก็ทานพร้อมเส้น ไม่มีคำบรรยายอร่อยครับอร่อยจริงๆ ความมันของหัวกุ้ง น้ำ เส้น ทุกอย่างลงตัวไม่มีที่ติ อันนี้ต่อไปก็คือเป็น ราดหน้าหมูฮะ เป็นไงฮะ น้ำเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมันกุ้งแต่อันนี้ไม่มีมันกุ้งปลาปรุง ลุงสั่งเป็นแค่ราดหน้าหมูแต่แค่ดูเส้นกินเส้นกับเพลินแล้วฟิน นะฮะเส้นน่ากินมาก บอกเลยคุ้มค่ากับการรอฮะหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีกับการกินราดหน้าที่นี่เล้งกี่ สามย่าน ริมแม่น้ำบางประกงแปดริ้วครับ ครับเดี๋ยวเราก็ออกจากนี่เราว่าลุงว่าจะพาไปกินของหวานของหวานเขาเรียกจำบะคำว่าจำบะนี่มันเป็นคำโบราณนะมันเป็นขนมปังราดด้วยน้ำแข็งใสราดด้วยน้ำแดงกับนมออกมาประมาณอย่างนั้นนะฮะร้านที่อยู่ในเรือนแพฮะเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยไปครับอยู่ที่วัดแหลมใต้ครับ ครับนี่ไงครับเป็นบริเวณนี้ครับ เขาเรียกเขาเรียกท่าน้ำวัดแหลมใต้แล้วเดี๋ยวเราไปดูแพกัน นี่ฮะนี่เรือนแพ แต่ ปิดครับ โอ้น่าเสียดายครับ ไหนๆก็มาถึงแล้วเดี๋ยวลุงจะมุดลงไปดูขออนุญาตดูหน่อยนะครับว่าเรือนแพเป็นยังไง นี่ไงครับที่เขาเรียกปังเย็น นี่ไงฮะป้ายปังเย็นคือจำบะเองฮะหยุดวันอังคารครับทุกทีเรามาเนี่ยตรงนี้จะเปิดหมดนะฮะแล้วก็นั่งชิลๆทานขนมปังเย็นก็คือจำบะทานผัดกะเพราอะไรพวกนี้เขาก็ทำอร่อยครับแล้วก็ให้อาหารปลาหลากหลายมากมายเลยตรงนี้ริมแม่น้ำบางประกงครับ ไม่เป็นไรครับเอาไว้วันหลังท่านถ้ามาแปดริ้วนะอย่าลืมแล้วกันมาที่เนี่ยวัดแหลมใต้เรือนแพริมแม่น้ำบางประกงก็ถือว่าเป็นแพที่ยังสมบูรณ์อยู่มีผู้คนอาศัยยังอยู่ในเรือนแพหลังนี้แล้วก็เป็นเรือนแพที่มีบ้านเลขที่นะไม่ใช่เป็นเรือนแพที่ว่าสร้างขึ้นมาเฉยๆ ตอนนี้ก็เราจะกลับกรุงเทพแต่เราจะมีของฝากอยู่อย่างหนึ่งซึ่งระยะหลังเนี่ยคนไม่ค่อยพูดถึงนะแต่ลุงกินมานานแล้วแล้วก็อร่อยเป็นกายศาสตร์น้ำอ้อยเขาใช้น้ำอ้อยมาทำเป็นส่วนผสมของการกายศาสตร์ไหว้หลวงพ่อโสธรมานิดเดียวอยู่ซ้ายมือนี่ครับชื่อร้านลินขนมไทยนี่ครับ ร้านนี้นี่มีขนมหลากหลายนะเป็นเป็นสูตรของคนแปดริ้วอะไรอย่างนี้ฮะแล้วก็กายศาสตร์ที่นี่อร่อยเป็นเขาเรียกกายศาสตร์น้ำอ้อยซึ่งลุงก็กินมานานแล้วเป็นของฝากของคนแปดริ้วถ้าออกจากแปดริ้วขากลับแวะได้ฮะเลยทางแยกวัดหลวงพ่อโสธรมานิดนึงอยู่ซ้ายมือของไทยหลากหลายมากครับแต่จุดเด่นก็คืออย่างที่บอกว่าให้ลองเด็กรุ่นใหม่คือกายศาสตร์สูตรน้ำอ้อยเป็นสูตรดั้งเดิมของที่นี่ครับแต่ห่อใหญ่ๆหนึ่งร้อยบาทนะฮะหวานน้อยหวานมากมีหมดฮะนี่เป็นสูตรหวานน้อยนะฮะ เรียกว่าเป็นของฝากได้ที่ดี เดี๋ยวไปดูข้างหน้ารู้สึกจะมี ของที่ลุงยังไม่ได้กินเลย นี่ก็เป็นขนมประกาศ มันก็แปลกดีนะเดี๋ยวเราลองมาดู นี่อันนี้ก็เป็นขนมผักกาดนะฮะ ลองดู น่ากินนะครับ มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบคล้ายๆโมจิแต่อันนี้รู้สึกว่าทำจาก <coughs> มันสำปะหลังนะเขาคลุกกับมะพร้าวครับ นี่เลยครับกายศาสตร์มันมีส่วนผสมของข้าวเม่าถั่วมะพร้าวแล้วก็ ข้าวเหนียวเอาไปคลุกกับน้ำอ้อยจนเหนียวนะเหนียวแล้วก็มาอัดแท่นเป็นกายศาสตร์ของคนแปดริ้วเขาเรียกว่ากายศาสตร์น้ำอ้อย อร่อยจริงๆครับคลิปนี้ลุงก็ได้มาตั้งแต่เช้ามาเที่ยวแปดริ้วได้กินโน่นไปไหว้พระขากลับก็ซื้อของติดมือไปฝากคนทางบ้านเป็นกายศาสตร์ของร้านลินครับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้แต่ถ้าอยากให้ลุงไปเที่ยวจังหวัดไหนแนะนำกันมาได้ครับแล้วลุงจะไปจังหวัดนั้นเลยครับลาก่อนครับทริปนี้สวัสดีครับ